ทักษิณชินวัตร หยุดทำร้ายประเทศไทยได้ละ หยุดทำร้ายสถาบันได้ละ ออกไปแล้วก็ออกไปเลย อยากกลับมาทำไมไม่ทราบ ไอ้ขี้โกง ไอ้หน้าด้าน ไอ้ขี้ขลาด ไอ้สารเลว เลวคนเดียวไม่พอ ยังแผ่เชื้อมาให้โคตรเหง้า ลูกเต้าเลวตามอีก มึงดูหน้ากูนะ ทักษิณ กูไม่กลัวมึง ลูกมึงอ่ะ ก็แสบเหมือนมึงแหละ ต้นไม้มีพิษ ลูกไม้ก็มีพิษ เหมือนที่มึงพูดอ่ะ ไอ้เจ้าวาทะ มึงอ่ะไม่เคารพกระบวนการอะไรเลยของประเทศไทย กูจะกลัวมึงทำไม มึงแค่อาศัยแผ่นดินไทยเกิดแค่นั้นแหละ ตอนนี้ก็โตๆกันแล้วเนี่ย ขนกันไปอยู่ที่อื่นเลยปะ ประเทศไทยไม่มีประโยชน์สำหรับพวกมึงแล้วล่ะ ไปสร้างประเทศเอาใหม่เหอะรัฐใหม่รัฐไทยใหม่ของมึงอะ แค่เรื่องมึงขี้โกงนี่กูยังทนได้นะเว้ย ยังรอได้นะเว้ยให้กระบวนการ ศาลหรืออะไรค่อยๆตัดสินมึงไป แต่มีอยู่เรื่องนึงที่คนไทยยอมไม่ได้เลยอะ มึงรู้ป่ะเรื่องอะไร มึงด่าในหลวงทำไม กูรู้นะว่ามึงด่าในหลวง มึงไม่พอใจอะไรมึงก็ด่าในหลวง มึงเป็นอะไรมากปะ ตั้งแต่กูเกิดมาจนจำความได้อะ กูก็เห็นในหลวงทำงานไม่เคยหยุดเลย ไอ้ชิบหาย แล้วก็หยุดส่งนะท่อน้ำเลี้ยงมาให้พวก สร้างเว็บจับจ้วงล่วงละเมิดได้แล้วนะ มึงรู้ป่ะคนอย่างพวกกูเนี่ยมองหน้าเด็ก ที่จะเปิดหน้าชกกับพวกมึงอะ ไม่มีน้อยนะเว้ย เยอะ มันอยู่ที่ว่ามันถึงเวลาหรือยังแค่นั้นแหละ แต่ที่กูทำคลิปเนี้ยกูคิดว่ากูถึงเวลาละ พอกันที กับตระกูลเหี้ยๆถ้ากูไม่ลุกขึ้นมาสู้ แล้วในหลวง จะเหลือใคร มึงอย่าคิดนะเว้ยว่าคนไทยที่รักในหลวงมีนิดเดียว คนเหี้ยๆอย่างพวกมึงต่างหากที่มีนิดเดียว แล้วก็เริ่มตายกันไปทีละคนละคนแล้ว เพราะบาปกรรมไง ต้อนเงินออกมาเผาบ้านเผาเมือง แล้วก็ไปรับเงินพระราชทานเนาะ คิดได้เนาะ ทุเรศจริงๆ นี่กูยังแบบ พูดเบาๆนะเว้ย ด่าเบาๆนะเว้ย จริงๆอยากจะแบบขุดคำแบบสารพัดมาด่ามึงเลย แต่ อย่างนี้ดีกว่าด่าแสบๆแล้วมึงคงชินแล้วอะ เนาะด้านเนี่ย น้องมึงก็ด้านงาน ทุเรศ อ่ะมาต่อ เมื่อกี้โทรศัพท์เข้าเว้ย หยุดส่งน้ำเลี้ยงนะ1หยุดส่งน้ำเลี้ยงหยุด ส่งน้ำเลี้ยงมาเปิดหมู่บ้านเสื้อแดง อีควาย จะเปิดทำเหี้ยหมู่บ้านเสื้อแดงอะ เยอะจังเลยนะมึง ชิบหาย คิดกันได้เนอะจับจ้วงในหลวง มึงรู้ป่ะกูตายกูเอาชีวิตกูอะ ปกป้องพระองค์ท่านได้ แล้วกูก็ไม่กลัวพวกมึงด้วยมึงไม่ต้องส่งสมุนมึงอะ มาตามฆ่ากูหรอก กูถึงเวลากูตายเอง กูเคยเฉียดตายมาแล้วครั้งหนึ่ง รถ10 ล้อชนกูยังไม่ตาย มึงคิดดูเอาแล้วกัน นะ กูรถคว่ำรถลากกูไปเป็นเมตรเมตรใต้ท้องรถอ่ะกูยังไม่ตายอ่ะ เพราะเขายังไม่อยากให้กูตายไง เขาอยากให้กูอยู่ มาสั่งสอนพวกมึงไง กูถึงบอกไงไม่ต้องมาตามฆ่าไงนึกออกไหม ถ้านึกออก ต่างคนต่างสู้ตามแนวทาง ห้ามหมารอบกัด ถ้าหมารอบกัดขอแช่งให้มึงตายพรุ่งนี้ มาสู้กันแบบซึ่งๆหน้าอย่าแอบกัด ขอร้อง อย่าแอบกัดเหมือนกับที่มึงแอบฆ่าพลเอกร่มเกล้า อย่านึกว่ากูไม่รู้ สันดาน จำเอาไว้นะ กูอ่ะ จะฆ่ามึง